สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีทำลายเลอะเทอะนะครับ เราจะเอาไปใช้ติด แนวรถลุยๆหรือเป็น แถบกระจายอะไรก็ได้นะครับนี่ผมเริ่มต้นด้วยการวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ จากนั้นก็ลงสีเป็นแบบ texture fill นะครับ อันนี้ถ้าเรากด preview เนี่ยมันจะมีหลายอย่างให้เรา ได้เห็นนะครับ ตัวเลขมันจะปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสมมติว่าเราโอเคที่อันนี้นะครับ เรากดโอเค จากนั้นเราก็ ปิดบิต กด bitmap นะครับ แล้วก็ convert to bitmap นะครับ ตั้งเป็น black and white 1 บิต 72 dpi นะครับ ลายยังไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยว ใหม่เลือกลายใหม่ดีกว่า เราใช้เป็น ตั้งกดดับเบิลคลิกสี่เหลี่ยมมันจะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ลงสีเป็น texture fill นะครับผมจะเอาอันนี้เราพิมพ์อีกครั้งหนึ่ง ได้สีที่มันแบบ แปลกตาหน่อยนะครับนี่เราก็กดโอเค ทีนี้เราก็จัดการ match convert to bitmap ตั้งเป็น black and white 1 บิตกดโอเค จากนั้นเราก็กดตามด้วย trace bitmap นะครับ เลือกเป็น trace ก็ได้นะครับ รอสักครู่นึงก็จะได้ลายนะ เราก็ลบต้นฉบับลายทิ้งไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับลายพรางทหารอะไรทำนองนั้นนะครับ เราจากการกลุ่มออกกัน นะครับมันจะเป็นชิ้นๆ เราลากตัวหลังออกนะครับ จากนั้นเราก็กบตัวนี้นะครับคือมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราก็ทำการเวทรวมกันนะครับ พอเวทรวมกันเราก็จะได้ลายนะครับ ลองใส่สีเป็นสีดำนะครับ อันนี้ทิ้งไปนะครับ พอเราได้ลายมาแล้วเก็บลายไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ ผมจะใช้เครื่องมือ <coughs> ที่มีใหม่นะครับ เป็นเครื่องมือ ทวิตนะครับ เราตั้งทวิตให้ใหญ่ๆหน่อยนะครับ โดยตั้งขนาดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ500 มิล จากนั้นเราก็กด ที่ตัวนี้เราปิดนะครับ เราก็จะได้ลายแบบ ตัวนี้นะครับ เป็นลายสะบัดเหมือนกับ ลายเลอะเทอะเลอะเทอะหน่อยนะครับ เราเก็บก่อน แล้วก็ตัวนี้มาทำต่อ เราก็เอาตัวนี้มาทำ คือเราจะเก็บต้นฉบับไว้เพราะเราจะได้ไม่ต้องเริ่มต้นทำใหม่ในขั้นตอนแรกนะครับ เราได้ลายสะบัดแบบ เลอะเทอะนะครับ จากนั้นเราก็เอามายังเอามาดัดได้อีกนะครับ ก็คือใช้อีกเครื่องมือนึงนะครับ เป็นเครื่องมือตัวนี้นะครับ เราแตะที่ตัวมันแล้วเราบิดดัด จะเป็นโค้งแบบ แปลกๆได้อีกนะครับ ทำให้เราได้เส้นสายของ ตัวลายที่ เราต้องค่อยๆทำไปนะครับ แล้วก็ ทำให้เขา บิดแนวให้เราดูว่าเป็นส่วนที่เรา จะใช้งานได้นะครับ แล้วก็ อย่างตัวนี้ เราเก็บต้นแบบไว้ก่อน อย่างผมจะเอาตัวนี้มาทำเพราะว่ารู้สึกว่าลายข้างหลัง จะใช้ได้นะครับ ลายบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ จากการทำการลบนะครับ โดยใช้เครื่องมือ อย่างลบนะครับ เรากดเราลบส่วนที่เรา คิดว่า ใช้ไม่ได้ออกนะครับ จากนั้นเราก็จะได้ลายแบบ เวียงๆหน่อยนะครับ เอาไปใช้งานได้นะครับ ลอง ซึ่งจริงๆบรรเลงลายนี้ออกมาค่อนข้างยากนะ แต่นี้เราก็ ใช้ด้วยความฟุกหรือลายอะไรสักอย่าง ก็เอาไปประกอบกับงานของเราได้นะครับ ลองทำกันดูครับ